ฮอยใจบั้งไฟแสน ติดหนึ่งมาแรงครับพี่น้อง เป็นซิงเกิลแรกของอีหล่าเพลงครับพี่น้อง อยู่ในสังกัดของแพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะครับพี่น้อง หรือพ่อบิ๊กนั่นเองครับ โอ้โห แสดงความยินดีนำเด้อครับเด้ออีหล่าเพลงครับ ปังปังแฮงครับพี่น้อง โอ้ยนะครับ ซึ่งอีหล่าน้องเพลงเนี่ยนะครับ ตอนนั้นเพิ่นมาออดิชั่นใส่เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจนะครับเพิ่นได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ซึ่งมื้อนั้นก็ไปออดิชั่นนะครับ อยู่เทิงเวทีของแสงทองฟินแลนด์นะครับ ก็คือสังกัดเพิ่นก็คือคุณแม่นะครับ แพรวพราวแล้วก็พ่อบิ๊กนะครับ ซึ่งแม่แพรวเพิ่นก็ได้ไปฮับน้องเพลงมานะครับ ซึ่งน้องเนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจจากอุ๋งอิ๋งนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ได้ใส่เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนะครับ ไปออดิชั่นเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ณ ตอนนี้ก็มีศิลปินหน้าใหม่ครับ ดาวรุ่งเกิดขึ้นหลายต่อหลายคนครับ ในอายุประมาณ 11 12 13 14 15 16 ปีเนี่ยครับพี่น้อง โอ้โห นะครับ ปังอีหลีครับ ติดหนึ่งในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยครับ ฮอยใจบั้งไฟแสนครับพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวค่ายเพลงของแสงทองฟินแลนด์นะครับ เป็นทางการว่าซั่นว่าครับพี่น้อง เอาก็ให้น้อง FC นะครับ ไปซอยเชียร์ซอยดันเพิ่นครับ บอกเลยว่าได้ฟังแล้วโอ้กินใจแฮงครับ ฟังแล้วติดหูครับพี่น้อง พี่น้องเข้าไปฟังเบิ่งนะครับ ผมได้ฟังแล้วก็สุดๆอีหลีครับ ตอนนี้ครับ มีคนนะครับ เอาไปเปิดฟังกันหลายแล้วครับพี่น้องบ่ว่าแต่เพลงใดครับ ตอนนี้นะครับที่ปล่อยออกมาเป็นศิลปินหน้าใหม่นี่ก็โอ้โห ดังอีหลีครับก็ตอนนี้ผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินเยาวชนหลายๆคนก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งคนที่มีไอดอลนะครับถือน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนี่ก็คือก็บ่ว่าจะเป็นน้องเพลงนะครับ คนหนึ่งนี่แหละครับ แล้วก็อาอายนะครับสกุณาพรนะครับ นี่ก็เพิ่นเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดนี่ครับพี่น้องมื้ออื่น ซอยให้กำลังใจ เชียร์ดันเพลงของน้องอาอายสกุณาพรครับพี่น้อง จะปล่อยวันที่ 5 ก็คือพรุ่งนี้นะครับ 5 ตุลา 66 นี่แหละครับพี่น้อง หลานย่างามบ่ครับ ผมได้ฟังบางท่อนบางตอนแล้วปู๊ดพี่น้องสุดๆอีหลีครับ ฟังแล้วขนลุกทั้งน้ำตากะสิไหลนำน้องอาอายสกุณาพรครับพี่น้อง ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่แต่งโดยบ่ได้ อิหยังมากมายครับก็คือ คิดอิหยังได้ก็จับได้จับนู่นมาแต่งเป็นเพลงครับพี่น้องก็ใส่เสียงเข้าไปครับ เป็นเพลงที่ เรื่องราวนะครับ บอกเรื่องราวชีวิตจริงของน้องอายสกุณาพรครับพี่น้อง ก็ให้ FC สุขุสุคนนะครับ ไปซอยเชียร์ซอยเป็นกำลังใจให้ น้องเพิ่นเด้อครับ โอ้นี่ครับ ซึ่ง มื้อวานนี้นะครับก็ได้ฟังเพลงนะครับเพิ่นได้ปล่อยมาแล้วใน ค่ายของ แพรวพราว อย่างแสงทองฟินแลนด์เนาะครับพี่น้อง นะครับซึ่ง เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ เป็นเพลง เดี๋ยวผมมึงก่อนครับพี่น้อง เป็นเพลง เป็นเพลงในนามแสงทองฟินแลนด์ครับพี่น้องแล้วก็ โตเกียวมิวสิกนะครับจน เพื่อนได้ออกมาขอบพระคุณนะครับการตอบรับของแฟนๆที่เอ็นดูอีหลาเพลงสาวน้อยวัย17 ปีครับพี่น้อง ที่ตามหาฝันจากนั้น เดินทาง ครับเข้ามาสมัคร เข้าวงนะครับจนแม่แพรวพ่อบิ๊กรับเข้าวงจึงได้เกิดผลงานเพลงที่มีชื่อว่าฮอยใจบั้งไฟแสนนะครับก็หลังจากนั้นครับก็มี FC เข้ามาแสดงความยินดีกับ แพรวพราวแสงทองฟินแลนด์ เป็นอย่างไรครับพี่น้อง โอ้โหบอกว่าน้องเสียงดีมากๆครับ ดีใจแทนพ่อบิ๊กแม่แพรวนะครับ โอ้โหนะครับติดหนึ่งในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องแสดงความยินดีนะครับ น้องเพลง นะครับ ฮอยใจบั้งไฟแสนว่าสั่นว่าครับโอ้ฟังเราติดหูเด้อพี่น้องนี่ นะครับ โอ้ มีคนเขามากดให้กำลังใจนะครับ ในช่อง YouTube ของแพรวพราว PP Music Official นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ติดหนึ่งในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอา ผมเองก็ ซอยให้กำลังใจนะครับ ให้ปังปังปังนะครับ ให้ดังต่ำดังต่ำเสียงดังต่ำเสียงดังต่ำเสียงต่ำต่ำนี่คือชื่อเพลงครับ ให้มันดังดังปังปังนะฮะ ระเบิดระเบ้อไปเลยเนาะครับ โอ้ยพี่น้อง นี่ครับในวงการ ช่วงนี้นะครับ มีศิลปินในวงการหมอลำนะครับ สร้างปรากฏการณ์ ให้พี่น้องนี่ ได้รู้สึกม่วนซื่น นะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่มีกระแสเว้า เป็นอย่างกว้างครับพี่น้อง บ่ว่าจะวงใดครับ ตอนนี้มีการ โอ้โห แข่งขันกันสูงครับ ค้นหาศิลปินหน้าใหม่เข้ามาในวงการนะครับ เพื่อที่จะให้ มีความแตกต่างนะครับ ให้วงนั้น ปังๆนะครับ มีงานต่อเนื่องเด้อครับเด้อ สู่คู่สู่คนนะครับ ให้วงแต่ละวงทุกวงนะครับ มี FC ซอยหนุน ซอยดัน ปังปังปัง ขอให้มีงาน มาเนืองแน่นบ่ขาดสายครับพี่น้อง โอ้ ปีนี้ปี 66 67 นี่ อลังการครับ บ่ว่าแต่วงใด นะครับ รถแห่ก็มีนะครับ มีทั้งตั้ง ค่ายเพลงในเครือของวงนั้นๆก็มีหลายนะครับ ก็บ่ว่าจะเป็น สาวน้อยเสด็จแบนนี่ก็อยู่ในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ก็โอ้ น้องชมพู่นะครับ ป๋าผัวก็งามโลดก็ดังกันระเบิดระเบ้อคือกันครับพี่น้อง แล้วก็อีกเพลงหนึ่งครับของบิวจิตรฉรีญา นะครับ ฮอยกอดผู้ยอดรวยกับนี่ก็ โอ้โห ยอดวิวเป็นล้านคือกันครับพี่น้อง ณ ตอนนี้ครับ น้องบิวจิตรฉรีญานี่อยู่ในสังกัดปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์ในเครือของปฐมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง ก่อนจาก คลิปนี้ไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หมอลำสู่คู่สู่คนนะครับ ศิลปิน ทุกคนนะครับ ให้มีงานปังๆๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวเอกคนเมืองศรีเนี่ยนะครับเด้อ สวัสดีครับ